แจ้งข่าวด่วนยินดีด้วยตรวจสอบสถานะการโอนเงินด่วนเลยค่ะโอนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและที่สำคัญนะคะในส่วนของการจ่ายเงินจ่ายรวดเดียวถึงสองเดือนเลยค่ะคุณผู้ชมในการรับเงินครั้งนี้ใครได้รับสิทธิ์บ้างตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินและในรอบที่สี่เตรียมจ่ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินในช่องค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ได้รับการโอนเงินรอบที่สามซึ่งมีการทยอยโอนเงินจากทางธนาคารธกสเมื่อคืนที่ผ่านมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะของวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรค่ะที่ขึ้นทะเบียนไว้นะคะในส่วนของอ่าการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่สามสิบมิถุนายนตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินได้แล้วค่ะเพราะธกสโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านแล้วนะคะผ่านลิงก์ของการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าจะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท เอ็น บี เอ ซี ดอท คอม ได้ค่ะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ได้รับการโอนเงินในส่วนของรอบที่สามจำนวน ห้าหมื่น กว่ารายนะคะและในส่วนของเหนืออีสานกลางใต้ต้องตรวจสอบเช็คสิทธิ์กันเองเลยว่าอยู่ในรอบที่เท่าไหร่โดยการยางแห่งประเทศไทยได้มีการจัดทำแผนส่งข้อมูลในการโอนเป็นรายสัปดาห์รวมทั้งหมด สิบหก รอบเลยค่ะเพื่อให้กับทางธนาคารธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในทุกๆวันศุกร์ซึ่งในรอบถัดไปรอบต่อไปก็คือรอบที่สี่จะโอนในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ต้องมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินบ้างนะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้คาดว่าจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการให้เราเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะเจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนกรีด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจ่ายเงินชดเชยรวมสองเดือนก็คือเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับทางกยทภายในวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นเจ้าของสวนอายุในส่วนของสวนยาง เจ็ด ปีขึ้นไปเปิดกรีดแล้วไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางมีข้อสงสัยก็สามารถยื่นอุทธรณ์กับทางกยทในพื้นที่ได้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากวันนี้เงินเข้าแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ